ทุกคนเซนมีอะไรจะบอก อยากให้สินค้าคุณขึ้นฟีดของ YouTube ฟรีใช่ไหม มาดูกัน นี่คือปลากระป๋องของเซนนะคะ ที่ขึ้นแอด YouTube ฟรี โดยที่เซนไม่ได้เสียเงินยิงแอดเลย แต่ว่าเซนมีอย่างนี้ค่ะ เซนเป็น Top Ranking ของ Alibaba แล้ว Alibaba ก็ยิงแอดให้เซนฟรีนั่นเองนะคะคุณ นี่บริษัทของเซน Ajintai Company Limited นี่นะคะ นี่คือสินค้าของเซนที่ Alibaba ยิงแอดให้ฟรี ย้ำ Alibaba ยิงแอดให้ฟรีนะ เซนไม่ได้เสียเงินยิงแอดเลยนะคะทุกคน เห็นไหม อยากจะรู้ว่าทำมันยังไงได้บ้างใช่ปะอ่ะ ติดตามค่ะ แฮชแท็ก AjintaiZen นะคะ AJINTAI นะคะ แล้วก็ ZEN นะคะ มีแฮชแท็กนำหน้านะ เซนจะสอนวิชานี้ในคลาสที่ชื่อว่า Mentor เจ้าสัวส่งออกมือโปรนะคะคุณ มีทั้งแบบเรียนออนไลน์ Mentor 3 วัน แล้วก็เรียนเจอตัว 1 วัน แล้วมาเจอกันค่ะ คุณจะประหยัดค่าแอดได้ ไม่รู้จะกี่สิบล้านต่อปีนะคะคุณ ยินดีต้อนรับค่ะ แอด LINE OA มาคุยกันนะคะ ที่ LINE OA @ajintai นะคะ มีแอดนำหน้านะ AJINTAI นะคะคุณ ชื่ออาจินไตสะกดตรงนี้เลยค่ะ เหมือนข้างบนนี้เลย AJINTAI นะคะ มีแอดนำหน้า แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ